เบิกทรัพย์สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่
ับ
่ะ
ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้กะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันบ่บอกไผมันคือแม่นตายว่าแท้เนาะเลขเนาะบัด
อ่า
อืม
บอกเขาแล้วมันเป็นอีหยังหรือเป็นนำเจ้าของซื้อบ่จัก งวดบางอย่างน่ะบ่ออกไผ บ่ออกให้ช่องได้เพราะว่าบ่ออกดอกโอปอก็สิเฮ็ดเนาะ
อ่า
ขอเฮ็ดอยู่ว่าฝันดี
ออกช่องเจ้าของ
ก็เลยว่าบ่ออกก็ออกช่องเจ้าของอยู่แต่ว่าหันเจ้าของหันบ่ซื้อ คันซื้อแล้วมันบ่ออกก็ลองบ่ซื้อเบิ่งมันสิออกบ่ว่าซั่น
ค่ะ
มันก็ออกอีหลีมันออกตัวเฮาบ่ซื้อหั่นน่ะตัวเฮาซื้อน่ะ078น่ะมันบ่ออกมันไปออก03กับ98ตัวที่เฮาบ่ซื้อ
อืม
ก็งึดอยู่เด้เนาะสิบ่ให้ลูกให้หลานได้บ่ไปให้นั่งบอกแต่ผู้อื่นเนาะ
เนี่ยโช ว์ดูหน่อยครับตัวไหน
ก็ นี่หลักฐานช่องเบิกทรัพย์ออกอยู่ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่98 98นี่คือฝันเห็นทะเบียนรถแต่ว่ามี FC ถืออยู่เด้เขาโทรมาหลังไมค์ฝัน 4 มื้อแล้วว่าถอยขับรถถอยหลังขับรถถอยหลังน่ะ
อืม ครับผม
9078เจ้าของเขาไปซื้อแต่78ลอตเตอรี่นะ
จ้า
บาทนี้มันผมว่าออกตัวบ่ซื้อ98
ตำบนตำล่างเลย
บาทนี้98นะมื้อนั้นโอปอไปไหว้ปู่ดำบ้านแอดกาเนาะ
จ้า
กะอยู่ซื้อธูปกระโดดออกจากซ่องมันน่ะแม่ธูปเลขเด้ออกจากซ่องธูปน่ะ
โอ
ก็เลยเอาไปจุด้เบิ่งกันนะมันได้698บัด98มันคือตรงทะเบียนแท้ว่าซั่นถ้าไปวนล่ำไว้
จ้า
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
เจ้าของพอบ่ได้ซื้อบัดนี้03มาแต่ไสคือ078ซื้อเท่าใดมันออกอัน073มันสิออกมันสิ8มันมักเป็น3ก็เลยใส่073บาดนี้03บ่มักแต่ว่าหันลงไว้เพราะว่าหยัง มันอยากดังเนาะงวดที่แล้วก็เลยว่าเอ้ามันตรงกันอยู่ลงไว้ก็น่าได้จับให้แค่3หาง78 69ก็03เจ้าของเขาบ่ซื้อซะที่03ไปซื้อ78พี่น้องอันมองมันบ่ได้เงิน มันก็สิกว้างไปแน่พรฝันเห็นรถเนาะ
เนี่ยไง
บาดนี้สิเว้าสู่ฟัง มื้อนั้นปู่จันไปกับเจนงเนาะไปอัน
จ้า
อะไรครับ
เบิกทรัพย์ว่าสิเลี้ยงผี ปู่จันนี่เพิ่นกะ มีความเมตตาเบิกทรัพย์อยู่แล้วเพิ่นน่ะฮักคือน้องคือนุ่งเนาะเพิ่นกะว่าสิไปเลี้ยงสิพาเลี้ยงเพิ่นได้ว่า
เป็นยังไง
พอเพิ่นไป จำได้บ่มื้อไลฟ์สดน่ะเลขปู่จันสิเป็นวนๆคือเลขศูนย์เบิกทรัพย์หันบ่อยากปากเพิ่นตีเป็น19 16เบิกทรัพย์เห็นเป็น03อยู่หันบ่อยากปากมื้อนั้นญาติมันขัดดวงเพิ่นบ่มั่นใจเนาะ ปู่จันว่ามื้อแลงผีสิไปเข้าฝันเบิกทรัพย์ว่าซั่น
จ้า
เขามาอีหลีแม่หันบ่ได้เว้าไปฟังเด้เพิ่นว่า
แม่น อืม
บัดรุ่นน่ะนะ คันสิแต่งหวายเลี้ยงผีน่ะ เพิ่นว่า เพิ่นสิมีผู้หญิงผู้ชายนั่งเฮียงกันแหม แต่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าเด้ แต่ข้างหน้าเพิ่นของกินที่เฮาไหว้มื้อนั้นเพิ่นได้
จ้า โอ
เพียงแต่ว่าเพิ่นเอาออกจากถาดเฮาไปใส่ใบตอง
้
บัดรุ่นให้ใส่ใบตองเฮ็ดแบบนี้เด้อใบตองเพิ่นน่ะเป็นดาวเป็นดาวเป็นดาว
อื
เป็นกลมๆมนๆเป็นดาวสามอันแหม
ม จ้า
ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็น 03 บาดนี้เพิ่นได้ว่าเลี้ยงรอบรุ่นให้เลี้ยงจั่งซี้เด้อเพิ่นว่าใส่ใบตองเด้อว่าซั่นใส่กระทงเพิ่นว่า อันปู่ย่าอยู่นี่อยู่เป็นหมู่บ้านบักใหญ่เด้แต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดฮ้านสามเหลี่ยมไว้ให้เอาใบตองน่ะขึ้นฮ้านแล้วเลี้ยงเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้มื้อนั้นเราใส่ผ้าถาดเนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
โอ้ยว่าคันบ่ถูกเลขมันสิมีเงินเฮ็ดฮ้านเด้ว่าคิดในใจ
ปู่จันทร์ก็ว่าอยู่ว่าอั่น
ไปเข้าฝันอีหลี
สิไปนำเบิกทรัพย์ไปเด้อ เพิ่นว่า
บาดนี้ปรากฏว่าบอกถูกแต่เบิกทรัพย์บ่ถูกเนาะค่ะมื้อวานนี้ก็เลยนอนคิดอยู่ดอก ดวงบ่มาดวงบ่มีก็สร้างมันเถาะว่าแต่บอกเขาถูกเลยว่าพอมาเข้าฝันอีกแหมผู้ชายปู่ผู้เก่าน่ะที่นั่งเอาของไหว้เฮาน่ะ เป็นผู้ชายสงสัยเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หั่นเพิ่นเลยเข้ามาฝันว่า
จ้า
อันย่างเข้ามาดูๆมาหาเฮานี่ล่ะอีน้อยคันมึงอยากได้ต่องวดกูสิให้มึงแค่สองตัวเท่านั้นเด้องวดนี้เพิ่นว่า
อืม อืม
เอาสองตัวเท่านั้นตัวใดว่าซั่นแต่ว่ามันคับคายคับคาเนาะมึงซื้อตัวเก้าหัน78เพิ่นว่า
อืม เพิ่นมาบอกแล้วแม่นบ่จ้ะ
78บาทนี้เบิกทรัพย์ก็ว่าอุ้ยมาให้หน่อยแต่สองตัวเพิ่นขัดหนีแหมให้สองตัวเท่านั้นละว่าซั่นย่างหนีเบิกทรัพย์ก็เลยคับคายคับคาเอ๊ะ78ก็เลยมาคิดพ้อว่าเจ้าของซื้อไปงวดที่แล้วมันสิออกบ่น้อว่าซั่นตื่นขึ้นมาก็เลยว่า78นี่มันมักเป็น8มันมักเป็น
โอ้ อื
3ก็เลยลองเบิ่งก่อน78
ม
73นำเบิ่งอีกสักรอบก่อนนะว่าซั่นหามันย้อนท้ายเฮานะทะเบียนรถคันนี้ออกดูดูเบาความซื้อ9078แต่เบิกทรัพย์ซื้อเท่าใด
อยากนอน
มันบ่ออก แต่ว่าคันบ่ซื้อมันออกสู่งวดสู่งวดน่ะ
จ้า มื้อนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวเบิกทรัพย์ก็บอกว่า
บอกเกน้อง
แม่นจ้ะ บอกว่าสินำเลขทะเบียนรถ
ไป จำได้บ่อันแต่ว่าแอดกาเพิ่นก็ลงช่องเพิ่นอยู่ อันแอดกาว่าเอารถคันใดมาแล้วจำได้บ่น้องปิ่นพาไปเอาผีผูกคออยู่ใต้ต้นไม้น่ะ
อืม
อ่าทะเบียนรถเร่งอีก
รถเจ้ามันเด้งบึ้นบึ้นบึ้นบ่ได้ดับเครื่องเพราะว่าเสียงเพลงเขาเปิดดังนะมันดังบึ้นบึ้นบึ้นเอาผู้ใดไปเบิ้นเครื่อง
โอ้ อืม
บัดน้องปิ่นได้บอกไปปิดเครื่องแม่พ่อว่าซั่นบ่ต้องเปิดดอกมันเปลืองน้ำมันว่าซั่นเขาเจ้าเลยถามแซวซาว่าทะเบียนรถอีหยัง
อืม
9078แต่ว่ามื้อนี้เบิกทรัพย์มีความมั่นใจว่ามันสิออกอีกเพราะว่าเฮาเลี้ยงผีแล้ว เพิ่นสิให้โชคเฮาตลอดตลอดเด้คิดว่าน่ะนะ FC สิคิดว่าจั่งใดแต่ว่ารอบนี้ต้องใส่ใบตองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลงขออภัยหลายๆ ลงแต่ทางช่องเจ้าของ เพราะว่าหยังย้าน
จ้า
ย้านแบบว่าลงช่องผู้อื่นแล้วบ่ถืกจักเทื่อ แล้วเขาสิด่าหั้นนะ บาดแต่ว่าเน้นให้เอฟซี อันทั้งหม่องน่ะเล่นแค่ 078 เพราะเจ้าของมัก มันเอาไปออกทะเบียนเต็ม แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็ได้ลงเต็มๆ เลยเนาะค่ะ แต่ว่าก็ออกแต่ช่องเจ้าของ ขออภัยหลายๆ งวดนี้ก็ย้านบ่ซื้ออยู่ มันแม่นดีแหม คันบ่ซื้อแหม
จ้า
78 73 เนาะค่ะเนาะ ต่องวดไว้ก่อน แต่ว่าคิดว่าปู่เพิ่นสิให้ สิลองปล่อยแบบบ่ต้องซื้อนี่นะ
เสียดายเด้ งวดว่างหันนี่บ่ปล่อยหลายๆ ช่องแน่เนาะ
เอา อันย้านถืกด่า เขาก็ว่าเนาะ แอดว่าซั่น ปล่อยทีใดก็ไม่เข้า เพิ่นว่า ก็เลยบ่กล้าออก ขนาดโอปอก็บ่กล้าให้สัมภาษณ์ อันเจ้าจุดธูปได้ 698 เนาะ
ครับ
ตรงกันกับเบิกทรัพย์ฝันทะเบียนรถว่าซั่น โอปอก็บ่กล้าออกว่าบอกแค่ใดก็บ่แม่นว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นไปออกแอดกาเพิ่นก็ทายทันเนาะมื้อนั้น
ไม่อยากให้เอฟซีเสียเงิน
ก็บ่อยากให้เสียเงิน แต่ว่าอันนี้ให้เบิ่งซื่อๆ คันบ่มั่นใจก็เบิ่งให้กำลังใจซื่อๆ ก็ได้ หรือว่าไปถืกใจก็คอมเมนต์มา หรือว่ามักก็คอมเมนต์มา
เอาทำไม 73 อันนั้นมันตรงกับข้างหลังเลยล่ะทีนี้
มีอยู่บ่
เออ นั่นน่ะ ทะเบียนรถน่ะ
ทะเบียนรถเก๋งข้างหลัง
โอ้
อ้าว รถผู้ใดนี่ รถอันลูกสาวแม่อุดรบ่
จ้า
973 มาตรงกันตลอดนี่ จังซี่ล่ะ จังว่าเบิกทรัพย์ว่าอันสิลองบ่ซื้อก็น่า เอาความโลภเจ้าของออก ความอยากได้นะ อยากสร้าง อยากเฮ็ดกำแพง อยากสร้าง เพราะว่ามันอันน้ำก็ไหลท่วมไปหมดแล้วล่ะ เป็นฮอยเป็นอันนั้นแล้วล่ะ เอา
เอา
ก็เลยว่าอยากล้อมรั้ว
จ้า
เพราะว่าแม่เบิกทรัพย์ก็บ่ค่อยอยู่ ลางเทื่อก็เบิ่งยากดูแลยากนะ ก็ของก็อยู่หั่นก็หลาย ก็ว่าอยากล้อมรั้ว ก็สิลองบอกแบบบ่ซื้อเบิ่ง เพื่ออันเศรษฐีใจบุญเพิ่นมา เพิ่นอาจจะถืกเนาะ
ปฏิบัติอยู่บ้านเฉยๆ ค่ะ
ค่ะ เอาให้โชคให้หมานเด้อค่ะ แต่ว่าเข้าพรรษานี่ว่าสิไหว้เพิ่นอยู่ดอก วันที่ 21 บ่ ว่าสิไหว้อันเพิ่นอยู่ดอกยามกลางคืน ก็เรียนเชิญเอฟซีเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมาไหว้ปู่ เพราะว่าคุณพ่อนิพนธ์เพิ่นจะมาจากกรุงเทพฯ สิพาเพิ่นไหว้ กะไหว้น้อยๆ ดอก ไหว้บ่ได้ไหว้ใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากมาร่วมเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ก็สิพาเพิ่นเฮ็ดกลางคืน มันเป็นเวลาที่ว่าปู่เพิ่นอยู่ แล้วก็เอฟซีว่าง กลางเว็นอย่าไปเฮ็ดงานกันนะ มาบ่ทัน มากลางคืนเอา
ครับ
78 กับ 73 เด้อ ให้ปังๆ รวยๆ ได้เงินล้านเงินล้านเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเบิกทรัพย์หลายๆ ค่ะ
สำหรับแนวทางเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์นะครับผม งวดที่แล้วแอดมินก็ไม่ได้ทำเนาะ คือมีแต่เบิกทรัพย์ทำช่องเดียวนะครับ FC ครับ สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ FC ครับผม ครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ช่องจริงไม่ขายหวย ไม่ปักเว็บการพนันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ